เกม
หืม
บอกได้เลย
หล่อนไม่มีเซนส์ไง
แสดงว่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เราสองคนเจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ
ใช่ และตอนนี้เราอยู่กันที่รายการ
หาทำโดยวันนี้เราจะมาหาทำอะไร
คือวันนี้เราจะมาหาทำของขวัญนั่นเอง เราจะมาหาของขวัญ <laughs> กลับไปให้ลูกค้าที่บริษัทเรานะครับ แล้วก็แจกให้กับพี่ๆในออฟฟิศ
ใช่ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดบางน้ำผึ้งแต่ว่าเราจะมาหาทำโดยการทำเสื้อมัดย้อม
อือหือ อ๋อเราจะไม่ได้แบบมาซื้อของขวัญกลับไปง่ายๆ คือว่าวันนี้เราอ่ะจะมาทำเสื้อมัดย้อมนั่นเอง
ถูกต้อง โดยเราสองคนนะคะ จะเป็นผู้ลงมือทำด้วย
ใช่ลงมือทำเอง
เนี่ยแหละสองมือของเรา เราเนี่ยอยู่กันที่หน้าบ้านของลุงต้อย แล้วก็เนี่ยถ้ามองไปทางด้านซ้ายของเราเองนะคะ ก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพรนั่นเองนะคะ
ลุงต้อยก็เลยเปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนให้คนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้
แล้วก็แบบว่าทำกิจกรรมต่างๆมากมาย
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็คือลุงต้อยที่เป็นเจ้าของของวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้
ใช่ ก่อนอื่นเลยอยากถามลุงต้อยว่าที่เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเอ่ย
อ๋อปี
วิสาหกิจ
2538 น้ำท่วมเกาะบางกระเจ้าสูงเหนือหัวเราเราจะดำรงชีวิตในการเป็นเกษตรกรต่อไปไม่ได้สุดท้ายเราก็คิดว่าอะไรที่เหลือในเกาะบางกระเจ้าท้ายมันจะเหลือสมุนไพรอยู่สุดท้ายเราก็เลยมาไปเรียนรู้เรื่องการทำธูปไหว้พระมา
อ่า
แต่เขาทำกันเยอะแล้วในประเทศไทย เราจะประยุกต์ยังไงเอาสมุนไพรที่อยู่ในชุมชนจับมาใส่ในธูปไหว้พระ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณเกือบ3 ปีกลายเป็นสมุนไพรไล่ยุง
อ๋อ
ทีนี้พอกลายเป็นสมุนไพรไล่ยุงเนี่ยเกิดเป็นกลุ่มอาชีพแม่บ้านธรรมดาแม่บ้านเล็กๆแล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนจากกลุ่มแม่บ้านมาเป็น
เดี๋ยวดิ
โอท็อปเข้าไปโอท็อปเฉยๆโอท็อปไม่ใช่วิสาหกิจชุมชนก็กลายเป็นเราได้ 5 ดาว
อ๋อเขาเปิดไปแล้ว
ทางกระทรวงเกษตร มา ก็เลยเปลี่ยนเป็นวิสาหกิจ
เนาะ
แต่เราต้องหารายได้เข้าตัวเอง
ชุมชน ใช่ใช่ทุกอย่างเลยวิชาเดียวที่อยู่ในบ้านธูปมันไม่พอ
วิสาหกิจ
สุดท้ายก็ไปเรียนทำผ้ามัดย้อมเย็นมัดย้อมร้อนมาสารพัดหลายวิชาขนมไทยอะไรสารพัด
อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะไปทำผ้ามัดย้อมต่อแล้วได้
จริง
ลองทำดู ครั้ง ห้าครั้ง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ตบมือหนึ่งครั้ง
ตบยังไงวะ
ดังกว่านี้ ที มีพลัง1 2 3 4 5 1 2 3 เอาทีล่าสัตว์ มันฆ่าวัวมันฆ่าควายมันฆ่า อะไรเอาฆ่าอะไรล่ะมันฆ่า มันฆ่าวัว มันฆ่า มันฆ่า วัวมันฆ่าควายเหรอมันฆ่า
จระเข้
มันฆ่าจระเข้ มันฆ่า โอ้โห ถ้าเสือฆ่าจิ้งจกได้เลิกเลยเนี่ยยอมมันนะ เดี๋ยว
เสือดาว
แต่การมันชื่อหนึ่งดูมือรับไปตอบ
ยกเลยยกเลย
เสือดาวผิดครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เสือข้อผิดครับ
เสือสมิงเสือสมิง
เสือกีตาร์อีผิดหนักเลยอะ
ไม่แน่ใจเหรอเบล
นึกถึง
ไปเลยลูก ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไปเลยไปไปไปหาลุงเลยลูก
มาต่อแถว
จ้ะ
เอ็ดก็พอแล้ว
IM ไปเดี๋ยวเราไปทำพร้อมเด็กอะไรจ้าเลือกได้จ้า
ได้ค่ะ <laughs> อันนี้นะคะว่ามันเป็นขั้นตอนของการเลือกเสื้อนะคะให้น้องๆ
จ้า
เดี๋ยวเราก็ไปทำกันตรง
อาจารย์จะเลือกให้คนละตัว
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของว่าต้องเอาเสื้อนะคะมา ให้มันแบบ
เปียกน้ำ
เหมือนโดนน้ำแล้วก็บิดให้มันหมาดๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เสื้อแล้วคือ
น้ำไหมครับ ใช้โถชักโครกเป็นนะ
เอาไปชุบน้ำแล้วก็
วันนั้นเธอเอาสบู่
บิดให้
เอามา
ถูมือไปใส่
มา
ใช่บิดให้หมาดแล้วก็ใส่เครื่องปั่นนะคะก็จะได้
โถชักโครก
ใช่
เป็นผ้าแบบหมาดๆแบบนี้
ปักไว้ก่อน
คว่ำลงไป
อ่ะปูลงไปเลยจ้าลูกจะหน้าเสื้อ
ก็คือ ความที่เป็นบางกอกฟานาติกลง
ใช่ก็คือความเสื้อด้านหน้า
ใช่
ลงไปกับมือนะจ๊ะ
ถ้าเราอยากได้หอยตรงกลางสมมติคุณหนูอยากได้ลูกๆกันนะก็จิ้มตรงกลาง เนี่ยจิ้มตรงกลางนี้ ตัวที่เราหมุนนะจ๊ะ
อ่ะ
แล้วก็
เสื้อ
หมุน
นะคะเนี่
หมุน
ตบ
ยจับไป
เลยเหรอ
แล้วก็ตบ
เรื่อยๆหมุนอีก
หมุนยังไงอะ
ต่ำๆนะคะเนี่ยถ้าไม่ไปเราก็ใช้มือดัน
อย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอ
มัน นะคะ
ใช่หัว
นี่
นี่ไง
นะคะ
แบบนี้ได้ไหมหรือ
ลากเข้า
ใช่ใช่ใช่ครับเอามือซ้ายตบมันจะได้ลงไปหมุนหมุนไป
นะคะ
แล้วเอามือช่วย
เดี๋ยวทำเองนะ
อ๋อ
เอามือ
คะ
แล้วต้องเอามือค่อยๆดันไป
ช่วยให้ไปรอบๆ
ทำเป็นทั้งหมด
ด้วย
หมุนหมุนหมุนไปหมุนไปหมุนไปแน่น
หนังยางกี่เส้น
หมุนไปยังไง
ๆเออ
4 เส้นได้เลยแล้วโอเคไหม
หมุนเนี่ยเออ มัดสอดแบบนี้
เราจะยก
ลองหมุนเองทำเองเดี๋ยว
สอดเข้าไปนี้สอดเข้าไปนี้
อ๋อ
ไม่ดีเดี๋ยววิทยากรเข้าไปช่วยนะจ๊ะ
ปล่อย
นี่หรอ
ลูกอ่ะลงมือกลับบ้านกลับที่กลับที่
เกม
หึ
กดได้เลย
หล่นไม่มีเซนส์ไง
จ้ะ
นี่ไง
ได้ไหม ได้
หอยใหญ่ปะ
อันนี้หอยใหญ่จ้าไม่มีหอยจ้า
แล้วเนี่ย โอเค
เอาจริงๆมันเหมือนจะยากนะ
มันก็ยากจริงๆ
มันก็ยาก
เฮ้ย อหย่างวะ แล้วไงต่อ อะไรวะ
หอยใหญ่พัดเอวสวย
แต่กูถูกป่าวะ
อย่างนี้ปะ
หอยใหญ่พัดเอวสวย
แล้วมันเหลือติ่งมาอันนึงอ่ะ
เหี้ย เหี้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงขยับเสื้อเล่นเหรอ
โหเกม
เอาอีกตัวหนึ่ง
สร้างอาชีพเลยจ้ะ
ก่อนอื่น ช่วยให้เพียวทำให้ได้1 เย็น
ขอลงสีแบบอย่างเดียวได้ไหม
ไม่แล้วอันเนี้ยมั่นใจแล้วเหรอว่าจะเอาแบบเนี้ยคือจะไม่แก้
เดี๋ยวกูใส่เอง
คือจะไม่แก้จริง
มึงแก้ให้หน่อยดิ สวยปะ เหมือนกันเลยไหม ของพี่สวยเปล่าให้พูดอีกที เต็ม10ให้เท่าไหร่ 10 เฮ้ยไม่10เลยเหรอ จริงใจมาก รู้จักปะรายการหาทำอ่ะรู้จักพี่เกมหาทำเปล่า ไม่รู้จัก <laughs> พี่ก็ยังไม่รู้จักมันเลย
จะเอาสี่สีเลยหรือสองสีต้องคิดก่อนง่า
สอง
เอาสองก็ สองก็คือหนึ่งสีสองสีเดียวกันนะสีเดียวต้องอยู่ตรงข้ามกันนะเขียวก็เขียวเหลืองก็เหลืองฟ้าก็ฟ้า
ไปลุง
เนี่ยเอาสีอะไรก็สีอะไรนะลูกอันนี้
ชมพูกับม่วง
แสดงว่าด้านนี้ต้องเป็นชมพูด้านนี้ต้องเป็นชมพูนี่เป็นม่วงนี่เป็นม่วง
อ๋อ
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 เดี๋ยวนะอย่างนี้นะช่องไหนอะ
อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
เอาช่องไหนชี้
ช่องนี้ สองช่องนี้สองช่องนี้
เนี่ยดูนะเหลืองระบายอย่างนี้ระบายอย่างนี้ ระบายอย่างนี้ช้าๆอย่างนี้ช้าอย่างนี้
ค่ะ เขาบอกให้ระบายช้าๆ
ใครไม่เป็นไรเดี๋ยวมีช่างซ่อมให้ลูก
คือถ้าอยากให้มีเหลือบขาวอ่ะก็คือให้เว้นไม่ต้องทาเต็มช่องนะคะพอออกมามันก็จะมีสีขาวๆบ้าง
ไม่ต้องทาเต็มช่อง
เหมือนทาเนยอ่ะ
ทำไงต้อย ทำลายทำไงอย่าไม่ต้องนะ หอยใหญ่อย่างเดียวเหรอ
สีที่สองสิบจุด
ลุงครับสีที่ใช้มันคืออะไรอ่ะ
สีโปสเตอร์
สีโปสเตอร์
ครับมีสีไหม
สีโปสเตอร์ แล้วสีมันไม่ตกใช่ไหมคะ
ไม่มีคำว่าตก
อ่ะเปื้อนๆหน่อย
ต้องทำให้มันเสียใจด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ให้มันซึม
เฮ้ย
นี่ไง
<laughs> ตบทำไมอ่ะ
มันจะไม่เสียใจเพราะว่ากูรังแกมัน
อยู่ไฟไหมอ่ะ
เกมอะไรเปิดหน้า
จริงเหรอ
เออ
ไหนแกระเบิดหน้า
นั่นน่ะ
มันอ่อนไปหรือเปล่า ปัดแก้มอ่อนไปนะวันเนี้ย มันมีวิธีปะน้ำยงน้ำยา
ไฟเตอร์อันนี้มันจะเป็นด่าง
บอกก็ไม่รู้เลย บอกก็เลยรู้เลย
สวยงามว่ะแสดงว่ะ คือมันต้องรอเสื้อแห้งไง เพราะว่ามันต้องตากแดดนะคะ ประมาณ2ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เราก็จะต้องรับกลับบ้าน เราก็จะไปปั่นจักรยานกันก่อนค่ะ ไปแล้วนะ
พยายามสูงมากเลยอ่ะ เฮ้ย
หุยหุย
ทำไมมันยาก
หุยหุย
ทำไมมันโยกๆอ่ะ
สั่นมาก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは。
โอ้ นี่นะคะทุกคนก็คือผลงานที่เราสองคนเนี่ยได้ทำกัน
ใช่ ที่เราทำกันไปเมื่อต้นคลิป
อันนี้จะเป็นของน้องๆที่แบบทำกันเด็กป .3
น้องๆที่ทำไว้ เป็นไงสีสัน
ใช่ มันก็จะแบบ
ก็คือเหมาะกับเด็ก แบบว่าสดใส
ใช่ ก็สำหรับ ผลงานชิ้นนี้ภูมิใจไหมคะ
เต็มร้อยให้พัน
เต็มร้อย
ดูอ่ะ
ไม่แต่คือแบบว่าเราอ่ะจะเอาไปแจกพี่ๆในออฟฟิศแล้วก็นอกจากนี้ยังไปแจกลูกค้าของบริษัทเราด้วย
ลูกค้าใช่
ซึ่งอยากจะบอกว่าของขวัญชิ้นนี้นะคะ เป็นของขวัญที่แบบ handmade แล้วก็ทำจากใจจริงๆ
จริงเราทำกันหลายขั้นตอนแบบว่าเหน็ดเหนื่อยกันก็สุดท้ายนี้นะ
ใช่
EP หาทำ EP นี้เนี่ยเป็น EP สุดท้ายแล้ว
เฮ้ยจะจากกันไปแล้วเหรอ
ไม่เป็น EP สุดท้ายของปีนี้นั่นเองเพราะว่านี่มันจะสิ้นปีแล้วไงเราก็จะเป็นปล่อยคลิปนี้ที่เป็นการทำของขวัญแจกทุกคนเนี่ย
อ๋อ ก็คือแบบสิ้นปี
เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้
ใช่ อุ้ยตกใจ ตอนแรกตกใจนะ
อ่ะสุดท้ายให้เพียวอวยพรปีใหม่
ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ
หน่อย
ที่ได้ดูรายการติดตามช่องของเราอะไรเงี้ยแบบมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
อ่า
เงินทองไหลมาเทมา ปีนี้คิดว่าแบบทุกคนต้องผ่านเรื่องหนักหน่วงกันมา ก็อยากจะให้
โดนไปหนัก
คิดว่าไปเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าดีกว่า
ปีหน้าก็อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามามากมาย
ใช่ค่ะ ก็ Happy New Year นะคะทุกคน
Happy New Year 2021
แล้วก็สำหรับคนที่สนใจมาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ผ่านทาง Facebook ที่เราขึ้นให้ได้เลย
ก็คือเป็น Facebook ของวิสาหกิจชุมชนบ้านธูปหอมนั่นเอง
ใช่ ส่วนค่าใช้จ่ายมันจะตกแบบถ้าทำเสื้อมัดย้อมจะตกคนละ 80 ก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้เสื้อมัดย้อมที่เราสองคนทำวันนี้เรามีแจกด้วย
ไปรอติดตามในเพจ Fanatic ออนไลน์กันได้เลย
สำหรับ EP นี้นะคะ เราสองคนคิดว่าควรหาทำ
ใช่ เพราะว่าได้ท่องเที่ยวด้วย ได้มาแบบเรียนรู้ มีแบบความรู้ติดตัวกลับไป เสื้อที่แบบเก่าๆในบ้านแบบไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ได้ที่แบบไม่ใช่สีขาวอะเราสามารถเอาไปทำมัดย้อมได้นะ
ถูก
มันสามารถเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ต้อง
reuse
ค่ะ
ไม่ต้องไปแบบซื้อใหม่
ก็สำหรับ EP นี้นะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่แบบว่าชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ฝาก
กิจกรรมแบบนี้ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์ EP นี้ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม EP ก่อนๆที่เราพาไปแบบ
ใช่
ไปหาทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับช่อง Fanatic ออนไลน์และรายการหาทำ
ของเราสองคนนั่นเอง
ค่ะ แล้วก็ EP หน้านะคะ อยากให้ไปไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ วันนี้บ๊ายบาย
Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother.